Good morning Good morning Good morning อะไร Good morning ป๊าป๊า กินอะไรภาษาอังกฤษว่า
สวัสดีค่ะ
Good morning อะไร
Good morning
Good morning ป๊าป๊า
Good morning ครับนี่ค่ะ นี่นักเรียนแม่สูนักเรียนแม่สู น้องล่ะ <coughs> น้องเหรอคะ สวัสดีค่ะ เอาโกเกียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับก่อน ครับสวัสดีครับ
จำพ่อได้ไหมละบันนี้
สวัสดีครับ
แดดมาดิมันแดดแด
เข้าร่มลูกเข้าร่ม
ด มันแดด
อันนี้โรงเรียนใครคะ สนุกไหมคะ อืม
โรงเรียนชื่ออะไรคะ
โรงเรียนอะไร สยามอะไร อันนี้ใคร อันนี้ใคร อันนั้นใคร เอื้อ
สยามอินเตอร์เนชั่นแนล
โตเกียว
สยามอินเตอร์เนชั่นแนล
ครับผม
เวลาเห็นพ่อบอกว่าไง hello อะไร
ฮัลโหลอะไร ฮัลโหลยัง
Hello good morning ป๊าป๊า Hello good morning ป๊าป๊า คุณครูบอกว่า Hello good morning ป๊าป๊า
เพื่อนเยอะไหมลูก เพื่อนกี่คนคะ กี่คนคะ
อืม อืม
จุบไหม เว้ย อะจุบเกียวยังจุบเกียวยัง จุบ จุบ ไหนอุ้มเกียวหน่อยเร็วขออุ้มได้ไหมครับผมอุ้มได้ไหมครับ
ให้พ่ออุ้มเกียวด้วย
มา โอ้ยจำพ่อได้ไหมนี่ เอ้ย เขาจำอะไรมาเนี่ย ยกมือไปแปะ ไปแปะ ไปแปะ
อุ้มเฉยปะยาน
ใคร
อุ้มเฉยปะยาน
เอ้ยผู้ใดนี่
ไม่กลัว
อาจิจัง
กระเป๋าดิ
โอ๊ยลืมกระเป๋า
อันนี้จองจำ นี่จองจำเอาไปแอนมาจะไปแอนนะ
แอนยังไม่มาแอนยังไม่อาบน้ำเลย
เอาตีเกือบไปใส่ลูกคือบอกเกือบไม่รู้นะ รองเท้าเกี่ยวไปไหนครับไหนตามมานี่มา เอาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปสวยๆเร็ว สวยๆเร็ว อันนี้จองจ้ำเร็ว อ่ะพี่ก้อยถ่ายรูปเลยพี่ก้อยเร็ว
เย็นยิ้มหน่อยครับ
เอาต่อไปก่อน กูดับเบิ้งกูดับเบิ้งพ่อเจียวเร็วพ่อเจียวอยู่ไหน
เอ๋ โว้ย
โอเค คุณครูชื่ออะไรคะลูก ครูชื่ออะไร จำชื่อได้ไหม จำชื่อชื่อได้ไหมคะ หุ่นดีนะเจ้า
เอาพ่อปูนอนบอก
แม่มันจะนิ่ม
เดี๋ยวจะไปซื้อเอาใหม่
ปั๊มนอนกับบ้านกับบ้านพร้อมบ่
ไม่อันนี้เอาไว้ให้หนูปูนอนลูก
ที่นอนบ่ได้ออกมาจะไปซื้อเอา
มันถึงนิ่ม
เขาจะข้างนอนยันบ่
ใหม่ แม่เอาลูกนะ
แล้วที่นอนอ่ะมันกับบนิ่ม
เอาลูกนะ
ไม่คุณครูบอกให้แม่เอามา
ในตาเลือกใส่เพิร์ดหรือยัง
ผ้าห่มอยู่ในนี้ลูกผ้าห่มอยู่ในนี้
เลือกแล้วค่ะเพราะเพราะผมมีในกระเป๋า
เลือกเพิร์ดหรือยังคะ
สะพายกระเป๋าลูก
พ่อเอาเกียวกลับบ้านได้ไหมนี่พ่อเอาเกียวไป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 เที่ยวบ้านได้ไหม เอ
เอาสะพายเอาสะพายเอาน้ำด้วยลูกสะพายเอาน้ำด้วยลูก
อ นักเรียนนะ ครับ
ใส่ไหมเอาถุงห่ออยู่ใส่ลูก
ไม่ใช่แบบเกือบแล้ว
เอาอัน เอารับน้องไว้
เฮ้ย เฮ้ย มันเท่ากับใส่ไหม
แสดงว่าเรายังจำกันได้อยู่
คือแน่นแท้ป้า
โมเนียน
ยืดยืดออก
คือเตียฟุตบอลคือแต่เจ้า
มักเนียนเออนั่นแหละ
เป็นนักฟุตบอลเหรอลูก
ฮัลโหล ฮัลโหลเรียกป๊าป๊าที่ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า อึ๊บ เออ่ะเดินโชว์สิอ่ะเดินโชว์พ่อสิ
ไหนเดินชัวร์สิ เดินเป็นหรือยัง เว้ย เอาไปหาพี่ตาเร็วไป
ยุ่งนะ
ไปเร็ว
ยุ่งกออยู่เสือ
โชว์พ่อเลย
หาพี่ตาเร็ว
ยุ่งกออยู่เสือ
อ่ะ อ่ะเดินโชว์พ่อเลยเร็วเดินโชว์พ่อเลย เดินโชว์พ่อแล้ว
เอาไปเร็วไปเร็ว มาเร็ว
คนงงคนงง
มาเร็ว
คนงง
หาพ่อเร็ว เร็ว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 เรือ
พ่อที่พ่อไปทำงานไหน พ่อไปทำงานไหน
เข้าไปขอนแก่นนะคะ ไปขอนแก่นครับผม จะเอ๋ จะเอ๋
ไปส่งน้องก่อนเข้าโรงเรียนก่อน
อ่ะ
ไปส่งพี่ก่อน
ไปส่งพี่ก่อนไปส่งพี่ก่อนไปเข้าเรียนตรงไหนอ่ะ
ไปส่งพี่ก่อน แล้วคุณครูรอ
ครับผม
ครูครับ
ครับผมทุกครับก่อนทุกครับป้าก่อนเร็วทำไง
กลับไปแล้วนะบ๊ายับาย
ครูคร บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบา
บาย
บ๊ายบาย
ยเฉย บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย เอา
ถึงจอจะโมงเที่ยง
สิบสิบโมงกว่า
เอาสิบโมงมากี่ท่าน
สิบโมงกว่า โหลดเอเช็คอินไปแล้ว
อืมพี่ก็ตามไปเรียนแล้วลูก
โอ้ยอยากไปน้ำเย็นอะไร พี่น่าจะไปโรงเรียนลูกหนูก็ไปโรงเรียนหนูก็โต
ไปไหม ก็เราจะเก่งเลยไปกับพ่อไหม ไปกับพ่อไหม
ยังปะ ไอ
เอาเต้นโชว์เร็ว
ที่ฟุตบอลนะ
เอาเต้นโชว์เร็ว เต้นโชว์เร็วเห็นบั้งไฟแสนตั้งห้าสามสองมือไป อยากผูกหัวใจใส่ไฟมาไกล
Good morning ยัง
ถ้าเกี่ยวกับมาเรียนบ่เกี่ยวนะ
โอ้โอ้อยากไป อยากไปอะไร
ไปไม่ได้เลย
อยากไปอะไรเจ้าน่ะ
คือปัญญาโชว์อ่ะแลนโชว์เลย
เอาเดินโชว์ไปหาป้าไปเดินโชว์หาป้าเด้อไป
หาป้าครับ
ไปนะไป
มาครับผม
ไป ไปเร็ว
เกี่ยว
แม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ชี้ดีกว่า
ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย วันนี้บ๊ายบายเหรอบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับแม่ก่อนครับแม่ก่อนพูดครับก่อน
จึงจึงเจาะจึงจึง
มาหมูได้อีกเป็นไร
อ่ะจึงจึงเจาะจึงจึง
ไปน้ำเกลือคือเก่าทางก่อน
ใส่พี่ใส่พี่พี่ลิตาพี่ลิตาอยู่ไหนชี้ พี่ลิตาไปไหนชี้ก่อน
ยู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 